ญาติบุญญาติธรรม ผู้มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน วันนี้กวนอิมน้อย จะมีธรรมะดีๆมาฝากให้ญาติบุญผู้มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกท่าน ได้ฟังกันนะจ๊ะ ค่ะ มีพระแม่ อรหันต์องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นองค์อรหันต์หญิง เสด็จมา หากวนอิมน้อย ในสถานที่ที่กวนอิมน้อยอยู่ และพระแม่ท่านก็ได้มาเล่าเรื่อง ตำนานการก่อเกิด ในรอบที่ท่านได้สำเร็จจิตให้กับกวนอิมน้อยฟังดังนี้ พระแม่ท่านเล่าว่า ในยุคสมัยหนึ่ง เมื่อครั้งเราเกิดมาเป็นมนุษย์ ภพสุดท้าย ก่อนที่เราจะปรินิพพานสำเร็จเป็นอรหันต์ การก่อเกิดให้เราสำเร็จเป็นอรหันต์ได้นั้น คือความทุกข์ ที่สุด ของที่สุด ที่ไม่มีอะไรที่จะเปรียบได้ เราเกิดมาเป็น ผู้หญิง ชนกลุ่มหนึ่ง ที่อยู่ใน ดินแดนแถบหนึ่ง ถ้าเป็นยุคสมัยนี้ ก็คงจะเป็นทางลาวใต้แถวแถวจำปาสัก เราเกิดมาในยุคสมัยเมื่อ สองพันเจ็ด ปีที่ผ่านมา ในยุคนั้นบ้านเมืองยังเป็นเพียงแค่เมืองเล็กๆน้อยๆที่ยังมีการลบลาฆ่าฟันชิงดินแดนกันเยอะแยะมากมาย และเราก็มีฐานะที่ค่อนข้างที่จะร่ำรวย หากเทียบในยุคสมัยนั้น มี พ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่ร่วมกัน พร้อมทั้งมีลูกสามคน มีสามี เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แต่แล้ววันหนึ่ง เกิดการสู้รบ สามีของเราก็ได้ออกไปสู้รบ และสูญหายไปไม่เห็นกลับมา เราได้สูญเสียสามีไป ต่อจากนั้นมาไม่นาน ก็ได้เกิดการสู้รบฆ่าฟันกัน ในเมืองที่ถัดจากเมืองของเราขึ้นไปทางเหนือ ซึ่งเป็นทางที่ไหลของสายน้ำที่ไหลลงมาในหมู่บ้านที่ได้ใช้นั้น และซากศพซากสัตว์ต่างๆได้ตกลงไปในน้ำก่อเกิดให้เป็นโรค ติดต่อร้ายแรง หากเทียบกับสมัยนี้ก็คงจะเหมือนกันกับโรคไข้หวัดนก ที่ตายภายในเจ็ดวันห้าวัน ลูกของเรา ก็ได้ติดโรคนั้น แล้วก็ตายไปจนหมด ญาติพี่น้องของเรา ก็ได้ติดโรคแล้วก็ตายไปจนจะหมดอยู่แล้ว ทำให้เรารู้สึกเป็นทุกข์มากกับเหตุการณ์นี้ จึงร้องไห้ แทบเป็นแทบตาย เหมือนคล้ายๆคนที่ไม่มีสติอะไรอีกแล้ว และก็กำลังคิดว่า เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนหากมีอยู่จริง ก็ขอให้ดลบันดาลให้เราไปแสวงหาให้เจอยาที่มารักษา ผู้คนที่ยังเจ็บป่วยอยู่เหล่านี้ให้หายจากโรคนี้ด้วยเถิด ให้อย่าต้องทุกข์ทรมานเช่นนั้นเลย เมื่อเราได้ตั้งจิตอธิษฐาน ร้องห่มร้องไห้ตีโพยตีพายไปเช่นนั้นแล้ว จึงมีเสียงขึ้นมาในจิตว่า ท่านลงไปทาง ทิศเหนือ ของที่อยู่ของท่านสิ ที่นั่นมีถ้ำแห่งหนึ่ง และที่นั่นก็มียาอยู่ที่นั่น ที่จะสามารถรักษาคนเหล่านี้ได้ให้หาย จากสิ่งที่เป็นและความเจ็บปวดนั้น เราเมื่อได้ยินเช่นนั้นแล้ว จึงรู้สึกดีใจมาก แล้วก็รีบเดินทางไปในทางทิศเหนือ เพื่อไปหาถ้ำแห่งนั้น และอยู่ดีๆ ก็เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นแก่เราคือ เราไปถึงที่นั่นได้อย่างไร เราก็ไม่รู้ และอยู่ดีๆ เราก็ไปโผล่ที่ปากถ้ำนั่น เราจึงเดิน ขึ้นไปบนถ้ำ และ มองหา ควานหา หาดู ว่ายานั้นอยู่ที่ไหน หาด้วยความทุรนทุราย และไม่ได้สนใจอะไรเลย แต่แล้วก็หาไม่เจอ เราจึงนั่งลง กองอยู่กับพื้น เหมือนคนที่สิ้นแล้วด้วยสติกำลัง สิ้นแล้วด้วยความหวัง หมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ร้องไห้ และเมื่อนั้นเอง ก็มีเสียงของเทวดา หรือไม่ทราบว่าจะเป็นองค์อรหันต์องค์ใดองค์หนึ่ง พูดขึ้นมากับเราว่า เจ้าจงเดิน ลงไปหน้าปากถ้ำในวันพรุ่งนี้เช้าเถิด จะมีฤาษีตนหนึ่งเดินผ่านมา องค์หนึ่งเดินผ่านมา และ เจ้าจงขอยาจากเขาผู้นั้นเถิด เราเมื่อได้ยินเสียงนั้นแล้ว เราก็นั่งนิ่ง แล้วก็นอนอยู่ในถ้ำนั้นจน เวลาเช้าตรู่ จน รีบเดินลงไปอยู่หน้าปากถ้ำ แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่ฤาษีองค์นั้นจะเดินผ่านมา เพียงสักครู่เดียว ก็มีฤาษีองค์หนึ่งเดินผ่านมา เราจึงได้พูดกับฤาษีองค์นั้นว่า ท่านจงประทานยาแก่เราเถิด เราพบเจอเหตุการณ์ ที่ทำให้เราเจ็บปวดเหลือเกิน และมีผู้คนที่ล้มป่วยเจ็บตายเยอะแยะมากมายที่รอยาจากเรา ขอท่านฤาษีโปรดเมตตาประทานยาแก่เราเถิด และแล้วท่านฤาษีนั้นก็ได้ประทานคัมภีร์คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแก่เราหนึ่งเล่ม เมื่อเราเดินกลับมาที่ถ้ำ ก็ได้เปิดคัมภีร์นั้น ออกมา ตั้งใจ ที่จะค้นหา ว่าเขียนสิ่งใดอยู่ในนั้น แต่ด้วยว่าเราไม่ได้ร่ำเรียนศึกษาอะไรมาเลย เรา จึงไม่สามารถที่จะอ่านออก แต่จิตระลึกได้ว่า เมื่อไม่นานมานี้ มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้ในโลก และพระองค์ท่านได้ทรงสอนสั่ง สิ่งที่ทำให้คนหลุดพ้นทุกข์อยู่ในคัมภีร์นี้ แต่จะทำอย่างไรเล่า เมื่อเราไร้ซึ่งการศึกษา ไม่สามารถอ่านคัมภีร์นี้ได้ และไม่รู้จะทำยังไง เราจึงร้องไห้ และก็นั่งสมาธิ ไปสักแป๊บหนึ่ง จึงนึกขึ้นมาได้ว่า เราไม่มีพระคำ ไม่มีอะไรที่จะมาให้เราบริกรรมและภาวนาเพื่อให้จิตนั้นสงบ จึงเก็บก้อนหินมา แล้วก็ท่องว่า สัมมาสัมพุทธเจ้าอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จอรหันต์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จอรหันต์ ท่องอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็หยิบก้อนหินมาหนึ่งก้อนวางไว้ เมื่อท่องหนึ่งครั้งก็หยิบหนึ่งก้อนแล้วก็วางไว้ แล้วก็ท่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนเราไม่รู้ว่าผ่านไปเวลาล่วงเลยไปแล้วกี่วันกี่คืน นานขนาดไหน แต่ที่รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือ ก้อนหินกองนั้นโตมากเท่ากับเจดีย์แห่งหนึ่งเลยทีเดียว เราเมื่อรู้ตัวอีกทีหนึ่ง จึงนั่งมองเจดีย์หินนั้น พร้อมทั้งมีเสียงพูดขึ้นมากับเราว่า ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ย่อมเจอกับความทุกข์ และทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่มีกรรมของมันอยู่ในนั้น ทุกคนเกิดมาก็เพื่อเจอทุกข์ แก่เจ็บและตายไปเป็นธรรมดา แต่ยาที่จะรักษาได้นั้น คือยาแห่งความหลุดพ้นทุกข์ และหากจิตของเราเมื่อได้เกิดมาแล้ว ไปจ่ออยู่กับความทุกข์ จ่ออยู่กับสิ่งที่ตั้งขึ้นและดับไป เราก็จะเป็นทุกข์ จนไม่มีสติ จนไม่มีกำลัง และจมอยู่กับความทุกข์นั้น แต่หากว่าเราไม่ได้ไปสนใจมัน เราบ่ายเบี่ยงจิตของเราไปในจุดที่เป็นสุข ไม่ว่าการเวลานั้นจะผ่านล่วงเลยไป เราก็จะไม่รู้ตัวในเวลานั้น และจิตของเราก็จะไม่เป็นทุกข์ เป็นทรมานอะไร เพราะเราไม่ได้ไปใส่ใจกับสิ่งเหล่านั้น แค่ปล่อยให้มันผ่านมาและก็ผ่านไป เหมือนดังช่วงกาลเวลาที่ผ่านมา ที่เจ้าไม่ได้เอาจิตของเจ้าไปจ่ออยู่กับทุกข์คนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆเหล่านั้น เจ้าก็ยังมีความสุขและไม่ได้ทุกข์อะไรเลย และวันเวลาก็ล่วงเลยไปนานแล้ว เจ้าก็ยังไม่เป็นทุกข์ ไม่บ้า ไม่หมดสติปัญญากำลังเช่นวันก่อนๆ ฉะนั้นนี่แหละ คือยาที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า และเจ้าจงนำยานี้ไปแจกให้แก่ผู้อื่นเถิด จงตั้งจิตตั้งใจ เอาจิตของเจ้านั้นอยู่ในความสุขของฌานสมาธิการบริกรรมเพื่อให้จิตหลุดพ้นทุกข์เถิด เจ้าจงประทานยานี้แก่เขาเหล่านั้น ให้มองเห็นความเป็นจริงของธรรมชาติ ให้มองเห็นกฎของกรรมวนไปเวียนมาเป็นธรรมดา เจ้าจงสอนสั่งแก่เขาดังนี้เถิด เมื่อได้ยินเสียงเช่นนั้นคุยกับเราแล้ว พอพักเวลาผ่านไปสักแป๊บหนึ่ง เราจึงรีบเร่งกลับไปที่หมู่บ้านนั้น และใช้คำบริกรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จอรหันต์ สัมมาสัมพุทธเจ้าสำเร็จอรหันต์ เราก็ได้ใช้คาถานี้คำบริกรรมนี้ในการรวบรวมพลังจิตพลังบุญค้ำหนุนคนเหล่านั้นให้ได้ดื่มน้ำทิพย์จากการทำน้ำมนต์ด้วยคำบริกรรมนี้และรักษาโรคเหล่านั้น แล้วก็ชำระจิตของคนเหล่านั้นที่กำลังเป็นทุกข์ให้ได้หายจากความทุกข์และก็สำเร็จไปตามๆกันประมาณราวๆกว่าสามร้อยกว่าคน นี่ก็คือแบบของการหลุดพ้นไปสู่ภูมิของอรหันต์ที่วันนี้เราจะมาเล่าให้แก่ทุกๆคนได้ฟังกัน เพื่อเป็นต้นแบบของการสำเร็จ คนเราหากเรามีจิตตั้งมั่น มุ่งมั่น และตั้งใจในส่วนใดส่วนหนึ่งแล้ว ก็จะสามารถที่จะสำเร็จ และไม่ว่าเราจะทุกข์มากแค่ไหน ความทุกข์นั้นก็คือสิ่งที่ผลักดันให้เราไปสู่ความหลุดพ้นได้ ก็ขอให้ญาติบุญญาติธรรม ผู้ที่ยังไม่หลุดพ้นและยังเจอกับความทุกข์จงใช้ความทุกข์นั้นเป็นทางแห่งพระนิพพาน ข้ามพ้นและ เดินทางมาให้ถึงความหลุดพ้นอย่างที่สุด จึงจะเป็นยาที่รักษาโรค ต่างๆได้ เพราะหากยังไม่หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั้นแล้ว ก็จะต้องตายด้วยโรคหากไม่โรคใดก็โรคหนึ่ง จะไม่มีใครหลุดพ้นได้ นอกจากผู้ที่หลุดพ้นจากการเวียนวนแล้ว จึงขอฝาก ธรรมะ นี้ไว้แก่ญาติบุญทุกๆท่านได้ฟังกัน และไม่ว่าท่านจะไร้การศึกษา ไม่มีความรู้อะไร ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่ตนนั้นปรารถนา คุณงามความดี สิ่งที่ดีพุทธบารมีจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะนำพาจิตของท่านให้เข้าถึงพระองค์ท่านคำสอน และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ในที่สุด เมื่อพระแม่ท่านได้ ให้ ประวัติความหลุดพ้นเป็นคำสอนแก่ลูกและแก่กวนอิมน้อยเช่นนั้นแล้ว กวนอิมน้อยจึงได้กราบนมัสการขอบพระคุณพระองค์ท่านที่ได้ทรงให้เมตตา ให้คำสอนนั้นแก่ลูกเพื่อนำมาเผยแผ่ ก็ขอให้ญาติบุญญาติธรรมทุกๆท่าน ตั้งใจมุ่งมั่นกระทำความดี จากนี้จนเข้าสู่พระนิพพานทุกๆท่านทุกคน และไว้ฟังธรรมะกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ